ครับวันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการ create project cakephp ใน netbeans นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราทำการดับเบิลคลิก ที่ไอคอน netbeans นะครับ เปิดโปรแกรม netbeans ขึ้นมา ครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่ เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ New Project จากนั้นครับก็ให้เราคลิกมาที่ Folder PHP นะครับ แล้วก็ PHP Application นะครับ กดปุ่ม Next ครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อ โปรเจกต์นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ อันนี้ผมจะตั้งว่า Demo 1 ไว้ก่อนนะครับ 1 ครับ จากนั้นนะครับก็ให้กดปุ่ม next ครับ ครับให้กดปุ่ม next อีกทีนะครับ ครับ จากนั้นครับก็ให้เรามาคลิกเลือกนะครับ cakephp ตรงนี้ก็ให้รอสักครู่นะครับ ครับ จากนั้นครับก็ให้เรากดปุ่ม next อีกทีนะครับ แล้วก็กดปุ่ม finish นะครับ เพื่อทำการสร้าง โปรเจกต์ cakephp นะครับ ครับ แค่นี้เราก็สามารถ สร้างโปรเจกต์ cakephp ได้แล้วครับ